สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับการซ่อมรองเท้าของเพจซ่อมรองเท้าบักโจ้ลพบุรีนะครับ ก็เป็นการปะหนังแล้วก็เย็บรอบนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการ เนี่ยปะหนังรอบหัว รองเท้านะครับเป็นงานแก้นะครับ ก็จะปะหนัง นะครับ ปะหนังในรอบหัวเลยนะครับ หนังที่เราตัดไว้ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปครับ เราก็จะลงกาว ตัวหนังที่เราจะปะก่อนนะครับ แล้วก็มาลงตัวรองเท้านะครับ ให้รอบนะครับ พอกาวเริ่มที่จะเซตตัวแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าไล่ความชื้น หลังจากนั้นเราก็ใช้หนังนะครับ ไล่ประกบตามรอยนะครับ รอบหัวนะครับ จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็จะออกมา ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เหลือเรายังต้องขัดพื้นอีก เราค่อยมาประกบหนังใส่นะครับ เราประกบหนังเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดพื้นนะครับ เพื่อที่จะอัดกาว ดูนะครับพื้น โดยใช้ทินเนอร์นะครับ แล้วก็น้ำยาเช็ดกาวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กระดาษทรายขัดตัวพื้นนะครับ เพื่อที่จะลงกาวใหม่ กาวจะได้เกาะนะครับ ช่วงตรงนี้เราก็จะใช้ที่เจียนะครับ ในการเจีย เมื่อเราเจียรองเท้าทั้งสองด้านเสร็จเราก็จะมาลงกาวนะครับ ต่อไปดูนะครับ ลงด้านหนังก่อนแล้วก็มาลงด้านพื้นนะครับ ไล่ไปขอบๆไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกบพื้นเราก็ต้องไล่ความชื้นก่อนนะครับ ดูนะครับเราก็จะประกบ ก็จะได้ประมาณนี้ครับหนีบทิ้งไว้สองวันครับ
หลังจากนั้นเราก็มาไล่เย็บนะครับด้วยสาย พี อี คู่นะครับ เย็บตัวปะหนังแล้วก็เย็บตัวรองเท้านะครับ เราก็ใช้สีแดงในการเย็บนะครับ ก็เย็บไปเรื่อยๆครับ ครับ ดึงนะครับโดยการใช้มือครับ ก็ จะเสร็จก็ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับ งานปะหนังรอบหัวแล้วก็เย็บรอบนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อก็ติดต่อมาที่เพจซ่อมรองเท้าบักโจ้ลพบุรีครับ ที่ร้านก็จะมีกาวจำหน่ายนะครับ ชุดละ เก้าสิบ บาทนะครับ ได้ตามชุดนะครับ